สวัสดีครับแชมป์ครับ ก็จริงๆก็เป็นคนดูแลตัวเองในทุกๆเรื่องอยู่แล้วครับเรื่องออกกำลังกายอาหารการกินเนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่าเรื่องสุขภาพทางเพศนี่มันก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องดูแลน้องเขาหน่อย ก็ไม่เจ็บนะครับไม่ปวดแล้วก็รู้สึกตึงๆเพลินๆก็ดีครับแล้วก็หลังทำไปประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ยครับก็รู้สึกว่าเขาตื่นตัวง่ายขึ้นนะเจ็บอะ <laughs> โอ้ยพูดแล้วเขิน ก็จริงๆก็ได้ยินเรื่อง Shockwave เนี่ยครับมาสักพักนึงแล้วครับแล้วก็หาข้อมูลมานะครับจากหลายๆที่เนาะแต่เวลาที่กดค้นหาอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง Shockwave อะ Smart Guy Clinic ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลยแล้วเราก็ได้ข้อมูลว่าที่ Smart Guy เนี่ยคนที่ทำให้เนี่ยก็คือเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนาะแล้วก็ตอนทำเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้ด้วยครับมันก็พูดคุยกันเป็นกันเองครับแล้วก็ที่ Smart Guy เนี่ยพนักงานเนี่ยก็เป็นผู้ชายล้วนครับคุยได้สบายใจ ก็เข้ามาทำกันได้เลยครับหรือว่าจะเข้ามาพูดคุยขอข้อมูลกันดูก่อนก็ได้ครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บตัวกลับไปนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเครื่องมือเขาก็ได้มาตรฐานครับคนที่ทำให้เนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเป็นนักกายภาพบำบัดจริงๆเรียกว่าไว้ใจได้ครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยโปรโมชั่นก็เยอะแยะครับมีมาตลอดเรียกว่าคุ้มราคาแน่นอน Smart Guy Clinic เพราะเราเข้าใจผู้ชาย